สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ 31 กรกฎาคม 2568 ครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับงวดหลายครับได้คลิปหนึ่งแล้วต่อไปเป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเริ่ม ทางพี่นะครับเดี๋ยวเบิ่งกันอันนี้เป็น กระปอมทายอยู่ อันนี้กระปอมนะครับกระปอม ดูเดินดูง่วงงามกำลังไล่สดนะครับ กำลังไล่สด แม่เกสรได้มาจากตัวนี่แม่สาวบ่
อันแม่สาวพ่อ
เงี้ยวๆนี่นะ
จ้า 12,000
โอ้ 12,000แม่สาวบอกเงี้ยวๆต้องเอาไกลๆได้ไทยหมด
ครับ
ไทยใกล้บ่หมดได้นี่
สาวไงเงา
สาวใหญ่สาวใหญ่สาวข้างบ้านสาวข้างบ้าน
140 อยู่บ่
ได้ดอก140ทั้งใต้ก็เห็นน้ำในกันนั่นดูเงี้ยวๆ แม่สาวเด้อประมาณ2 ปีบ่ใหญ่เกสร
เรื่องมาสื่อเพิ่นมาไปพ่อ
ประมาณนี้แหละประมาณ
มันปี 8-9 เดือนนี่นะ
เอาประมาณสี่ส้นสอง
มันงัวมันได้สีสะเกตมันไม่ได้กินยา
โอ้สี่ส้น2 ปีนี่แหละเนาะ
เขาที่
หางเงี้ยวๆโอ้บ่
สงครามกันไม่ได้กินยาเป็นอาทิตย์หรอก
เอาคนเขี้ยวยังสันน่ะ
เนี่ย
<laughs> แม่สาว 12,500
ครับ
12,500
ครับหันบ่ไก่ก็ไปส่งพี่
มันบ่ไกลไปส่งฟรี
ครับ
12,500แม่สาว
ไงน้องเนี่ย
ก็สีส้น2 ปีบักใหญ่เลยนี่สูงพุ่นละเมตร40เอา 12,500
ผู้ใหญ่บ้านสามยากลางละ กาฬสินธุ์
หมดเท่านี้เนาะ ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
ตัวนี้มันบ่อันนี้ดอกพ่อมันมีตำหนิอยู่
โอ้มีแต่นี้บ่เอาตัวเดียวนี่เนาะ
อยู่ทางมันสุด
เบอร์โทรครับ
093
093
07
07
855 83
85583
ครับ
พ่อผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
จากสนามกีฬากลาง
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ติดบ้านเตาไหแหละเนาะ
ติดบ้านไหติดบ้านไผ่ท้องกันละติดอำเภอเมืองติดเขตเทศบาล
ติด บ้านไพรทองติดเขตเทศบาล ติดเขตเทศบาล
หาไงหรอก
หาง่ายอยู่ดอกเตี้ย แม่กับลูกป่ะครับนี่ โอ้ ลูกตัวผู้เนาะ แม่คือที่แม่นลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
โอ้ลูกแรกเพื่อนนี่ตัวผู้เนาะ ลูกแรกเป็นตัวผู้นะครับเด้อ ตัวผู้หรือตัวถกนี่นอนเหรอ เอาลูกแรกเอาบ่เป็นหยังครับเพิ่นเมื่อย นี่ครับแม่เพิ่นเด้อประมาณจักเม็ด35ขึ้นนี่ดอกครับแม่เพิ่นนี่ เอาที่แฮะ40บุญละเอาลูกกำลังเลี้ยงลูกอยู่แข้งขาดี ตำนี้ไม่มีสีแดงๆนี่ โอ้โห ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
โอ้ยว่าจะขาย18นี่ละ
18,000ว่าสิขาย ต่อได้เด้อสะเนาะ ต่อได้18,000ได้แม่กับลูกลูกตัวผู้เนาะ เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
062
062
985
985
3168
3168แม่กับลูกสองตัวลูกแรก 12,000
ว่าขายมาได้ดอก
หมื่นเท่าไรก็โอ้18,000
18,000
โอ้ยผมจำเขาพ่อใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน18,000นะครับผมจำผิดเมื่อกี้ไปจำสับสนกับของผู้ใหญ่บ้าน18,000แม่ลูก
ว่าข้อหรือว่า20,000ตัวนี่
อันนี้ก็น้ำกันบ่นี่
ว่าคนละตัว
โอ้คนละอันเนาะ
คนละอัน
โทรมา
อันไหนพ่อคนนั้นพ่อขายก็จะขายให้นะ
18,000ต่อได้เบอร์นี่เนาะ
ครับผมครับ
โทรมาหาพ่ออย่างไรครับ
พ่อเหลา
พ่อเหลา
พ่อเหลาซุปเดิม
จากไสอะไรครับพ่อเหลานี่
คำว่านาขามครับ
โอ้จากคำปะหวานตำบลหน้าขามกุชินาราย ตัวบนนี้18,000โอ้นะครับหูหูด้วยครับนี่เด้อ เอาทางกำพี่ห้อยเกษตรคืออยู่ห้องมือนี่บ่มีงัวบ่ ห้อยยอดอยู่ไส
นี่นะว่าได้งัวกินไล่มาสามตัวนี่
ตัวนี้บ่แม่นบ่นี่
ตัวนี้ของพ่อจุนนี่
เดี๋ยวเอาห้องพ่อจุนก่อนกันนะพ่อจุน
ตามพระเจ้ากันเขาเอา
บ่แม่สาวบ่พ่อจุน
ครับพ่อ
โอ้สีแดงๆเลยนี่ ปีกว่าบ่
จึงพึง
ปีกว่า สูงประมาณเมตรเท่าไหร่ครับ
เบ็ด25ครับผมว่าอะไรดอกเอาซ้ำ
25แห่30ดอก25บวก
ครับผม
ราคาเลยครับ
ราคา13,500ตรงนี้ครับ
13,500หนึ่งเนาะ
ครับผม
แม่สาว13,500เบอร์โทรยายจุนครับ
097
097
352
352
1948
1948
ครับผม
พ่อยายจุน
ครับผมเมื่อนั้นเขาโทรมาแต่บุรีรัมย์ผมบ่กล้าไปส่ง
โอ้อำเภอนามน
ครับผมย่านติด
กาฬสินธุ์
เมื่อนั้นโทรมาไหมให้เอามาส่งบุรีรัมย์ได้ไหมครับ
โอ้
ยายระเบิดยายระเบิดเดี๋ยวไป
เอ้ยบ่ไปบ่ไปว่ะ
โอ้กำลังเงิน
เขาลบกันแน่นอนนั่น
กำลังวุ่นวายอยู่
อ๋อของบุญไว้กับผมบ่ไปเนี่ย
เอา <laughs> เอาขอบคุณหลายครับ
ครับผม
ใช้ยอดขีดไล่
นี่พ่อนี่ในสามอันนี่
อัน
16,500ได้สามตัวนี่
บ่ แม่ลูกทั้งหมดเรื่องใด
อันนี้แม่ลูกอันนั้นพ่อแม่ลูกมันหรอก
โอ้อันนี้ตัวผู้นี่ลูกตัวขาวๆนี่
ครับ
หัวโล้นๆนี่ แม่กับลูกนี่ แม่ลูกอันนี้บ่แม่นลูกเพิ่น
ครับหมานับกันเซ็ตนี่ขาย 16,500นี่
มานำกัน โอ้สามตัวนี่
ครับ
สามตัวนี่
เอื้อนดอกเอื้อนดอก
อันนี้เป็นตัวเมียอะไรครับนี่เด้อแม่สาวนี่แม่สาวบ่แม่นลูกเพิ่นดอก
บ่แม่นลูกมันพ่อ
แต่ว่าคอกเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าสิไปน้ำกันนี่
ไปน้ำกัน
ถึงสามตัวนี่
ครับแยกกันได้เขาพ่อแยกกันได้คือเขา
ตัวนี้ครับ โอ้แยกตัวนี้เท่าไหร่นี่
3,500ตัวนี้
โอ้3,500
ก็ได้หลาย
อืม หลักพันได้แม่นบ่เนี่ย
แม่นว่าแม่น
3,500นี่เนาะ แม่ลูกเท่าไหร่ล่ะนั่น
แม่ลูก13
โอ้13ไอ้ร่วม3ตัวนี่คือเป็น16
6,500
โอ้16,500 3ตัวเนาะ แม่นี่ เอา เชือบ ตัวนี้ก็แม่นอยู่บ่นี่
ซื้อมาเดียวนี่1,000
เร็วเลยนี่ สิไปเท่าไหร่ล่ะเนี่ย ครับ
ก็ที่2,500เท่าต้น
โอ้12,500 12,500นะครับแม่ชาโรเล่เด้อนี่ ได้ลูกมาอยู่ดอกสอง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ลูกมาตัวหนึ่งนี่สูงประมาณจังเม็ด25นี่ละชาโรเล่ ชาโรเล่ชาโรเล่12,500น้อยยอดเนาะ
ครับ
เอา เมื่อตัวนี้ยอดเนาะ
หมดแล้วพ่อ
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
545
085 545
5175ครับ
5175
พ่อยอดครับผม
ห้อยยอดน้ำมนต์
ครับ
คนเดิม
ครับผมผู้เก่าผู้เดิมครับขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ว่าผลลูกมันหูข้างคนลูกมันนั่น
โบได้หยังมาเมื่อนี่ แม่สาวนี่ป่ะ แม่สาวนี่ สวยตัวสัน เม็ดเท่าไร30เนาะ
30 35บวก
35บวกหางยาวเบอร์เรื่องได้ เอานี่มาหากินน้องงัวป่ะนะ เท่าใดละแม่สาวนี่
13,500
13,500เนาะปีกว่า
ปีกว่าครับ
ปีกว่า13,500แล้วครับ ตัวใดอีกละโบ
ตัวนี้เขาข้างกัน
โอ้ เก่าข้างงามๆนี่แม่สาวคือกัน
แม่สาวคือกัน
โอ้แม่สาวใหญ่ยักหน่อย เท่าใดล่ะครับแม่สาวนี่
12,500ครับ
เม็ด35ขึ้นคือกันบ่
หาคือกันครับ
35ขึ้นหางกันยาวเอาแม่สาวดื้อ
2,500
12,500 12,500แม่นบ่ตัวนั้น
ตัวนั้นบ่แม่นครับตัวข้างกัน
โอ้ตัวข้างกัน แม่สาวบ่ แม่สาวเอา บ่ได้ขี้ล่าตัวนี้งามเลยนี่
หนังดีครับ
เนื้อหนังดีตัวนี้ มือเรื่องก็ได้แข้งขาหางก็ยาวพุ่นน่ะ หางก็ยาวด้วยครับเด้อ ชุบ ใต้ก็ดี ปีกลัวคือกัน
ปีกว่าคือกัน
สูงประมาณเมตร
เมตร35บวก
35บวกคือกันเนาะเท่าใดล่ะครับ
5,500ครับ
15,500เนาะแม่นี่เนาะ15,500เลยครับแม่นี่เด้อ15,500ตัวใดครับ โอ้นี่ก็แม่สาวคือกัน
แม่สาวเพื่อน
อ๋อแม่นชาโลเล่หรือกัดนี่
เขาก็เอิ้นกัดชลเรียไปสั้นๆล่ะครับ
ผสมกันเนาะ สีนี่เอามันเป็นกัดนั่นแหละครับออกสีนี่กัดผสม มันผสมกันมากครับชั่วมือนี่หัวโล้นๆนะครับแม่สาว แม่สาวหัวโล้นๆหูก็หูครับหูจิ้นจิ้น แม่สาวหูจิ้นจิ้น นี่ สีนะครับสีกัดสีชาโลเล่แหละครับนี่ อันนี้เท่าไรโบ โบเท่าฮะ <laughs> เท่าไรก็โบตัวนี้
ได้9,000บ่
โบถึงหมื่น
บ่ถึงหมื่น
9,000 บาท หมดแล้วไป 9,000 บาทเนาะตัวนี้เนาะ9,000เลยครับ อันนี้เป็นตัวผู้
ตัวผู้ชาโลเล่
ชาโลเล่ตัวผู้ เท่าใดครับตัวผู้นี่
12,500ครับ
12,500ประมาณจักเม็ด
กับเม็ด30อยู่ดอกว่า สูสี
ตัวนั้นแม่นบ่แม่ลูก
แม่ลูกกับแม่นครับ
โอ้แม่ลูกกับแม่น ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
งัวไทย
ลูกตัวแรก
ตัวแรกจ้อย งัวไทยเฮานี่แหละเนาะ ไทยกลางไทยเกิงนี่แหละเอา แม่กับลูก ลูกตัวเมีย ลูกแรก
ลูกแรกครับ
โอ้นะครับเท่าใดแล้วครับแม่กับลูก
ห้องไว้13,700ครับ
13,700เนาะ เอาอยากได้ไปเลี้ยงเลี้ยงงัวไทยบ้านเฮานี่แหละเอา17,000โอ้ 13,700
3,700 แม่น
หมดไปครับ
หมด
เบอร์โทรครับ
065
065
417
417
4784
4784
แม่นครับ
ห้อยโบ
ครับผม
โพไส้
ครับ
101
ไปเท่านี้แหละ ไลกดไลกด
ไปไปไป ไปขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ โอ้บักใหญ่ๆของผู้ใดนี่ ของเฮาบ่ โอ้ของเงินหัวหน้าค่ายมวยอุด
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้บ่งัวตัวนั้น
โอ้บ่ได้ครับผมจะ มันขาดกันอยู่1,000
โอ้บ่ได้
ผมให้15,000เขาจะเอา
ห้อยลาดนะ
ครับครับครับ ห้อยหลากกับห้อยแดงแล้วนี่ แดงน้ำมาแล้วครับดำแดง น้ำมาพวก
อัน นี่ชาโลเล่
ครับครับ
ตัวผู้บักใหญ่เลย สูงเท่าไรแล้วนี่
สูงผมจะ140อยู่บ่นี่
140พุ่นละ ชาโลเล่ หนาๆตันๆนี่ละ เท่าใด
27,500ครับ 7,500
27,500 ต่อได้
ได้ครับ
27,500ต่อได้
ฮะ
เสยอยู่
แต่ว่าของบุขาย124 25โอ้ยผมก็ว่าผม
โอ้ตัวใดอีกครับบาดนี้
นั่นแหละครับ
โอ้27,500เนาะตัวนี้เนาะ
นี่ตัวนี้ผมซื้อ6,700
ตัวนี้
เพราะนั่นน่ะเราจะเอา15,000พ่อแม่นบ่ตัวนั้น ทางพุ่นละ
ตัวผู้
ครับครับ
เท่าใดก่อนนี่
ซื้อ6,700
สิเอา
ขายกะสิเป็น7,000ปลายจังหน่อย
7,000จักหน่อย
ครับครับ 7,200 7,300 ขาย
ให้กำไรเรา ให้กำไรเราขาย
ครับครับครับ
เอา 7,000 กว่าๆได้กำไรขาย
ตัวนี้ให้รู้
หมดแล้วไปครับบัดนี้
ครับครับไปแล้วครับ
โอ้เบอร์โทร
096
096
415
415
9510
9510
ครับ
ห้อยอุด
ครับ
จากอำเภอโพนทอง
ครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ101
วงเล็บ หัวหน้าค่ายมวย
ครับครับ
มัดนี่นัก
โอ้เตะ และก็ต่อย ในการ
ขอบคุณอะไรครับ
ครับผม
ขอบคุณอะไรเด้อ ห้อยอุดนะครับ
อันเป็นยังไงก่อทางอันโคกเจริญเป็นยังไงทางโคกเจริญคือจื้นเสมอน่ะ
โอ้จืนได้บ่
ตื้อจำอยู่ได้มื้อ
จืนขนาดเลยฝนตก
ว่าเนี่ยว่าจะไปซื้อกล้วยว่า3 ตัว 70,000ผม ใจเลยที่เรียก50,000 60,000 70,000โอ้ตายตายก็ขายซ้ำผมไปมาก
ได้ยังว่าง่วงง่ามมื้อนี่
สิได้หยัง
บ่ได้หยังบ่ ห้อยโก้ ห้อยโก้ <laughs> เอา ยายปาน ขายแล้วยายปานมันก็เกี่ยวคักเสียแล้วบัดนี้ สวัสดีครับ
ไทย
โอ้ยว่าไปเกี่ยวครับ
มันสิเลียแม่นมองได้มันเกี่ยว
ได้ยังมาห้อยโก้20ตัวหมดแล้ว
ขายแล้วครับขาย
หมดแล้วเอามาแซวตัวหมดแล้ว
หักออกตัวหนึ่ง เฮ้ย
ใส่แล้วบ่เนี่ย
บ่มีนี่ครับ
เอาบ่มีบ่
นี่เรื่องของเขาอุ่นไปใช้ขี้เมา
โอ้ยายปานบ่มีบ่มื้อนี่ ไม่มี
ผมเหลือตัวนี้
ฮะ โอ้เหลือตัวเดียวนี่
14,500
หมื่นฮะ
11,500
11,500
แม่น
แม่สาวบ่
แม่น
11,500ตัวเดียวนี่นะ หางเงี้ยวๆนี่สูงเมตร40ขึ้นไปแล้วเนาะ
หวยหมดเลย
11,500ของยายป่านเด้อนี่เด้อแม่สาวเด้อนี่ แม่สาวแม่สาวของยายป่าน 11,500 เบอร์โทรยายปานครับ
061
061
197
197
6266
6266
ครับพ่อการครับ
พ่อใหญ่ปาน จากโพนทอง
นี่จะได้ไหม
ร้อยเอ็ด โพนทองร้อยเอ็ด
มันไอ้คู่นั้นก็ไว้หาดูพ่อขายไว้
เออ
พี่จะไปไทยอยู่บ่
ใช่
ตัวนอนอยู่ตัวนอนอยู่กับตัวนั้น สองตัวนี้ลูกผม
น้ำห้อยโก้นะบ่ เอาเนี่ยปานให้ท้ายตัวนี้บ่ ตัวปูนี่บ่ เอาตัวพี่นะ ตัวนี้ว่าแม่นบ่นี่ เอาขายแล้ว เหลือขอรอแค่แล้วมั้งนี่นะ จักบาทแล้วโก้น โอ้คู่นี้12,000ตัวผู้ คู่นี้12,000เบอร์พ่อใหญ่ปานเมื่อกี้นี่เนาะ เอา12,000นะครับคู่ได้เป็นคู่ตัวนี้ ครับตัวนี้12,000ของพ่อใหญ่ป่านนะครับเบอร์เมื่อกี้นี่ครับ เบอร์พ่อใหญ่ป่านเนาะ ครับ ท้ายให้แล้ว12,000ตัวผู้ครับ12,000เด้อตัวละ6,000ตัวละ6,000เบอร์ของพ่อใหญ่ป่านเมื่อกี้นี่แหละครับ ใหญ่ปอกมีหยังบ่มือนี่เลย
ครับครับ
แม่นหมดเลยอยู่นี่ตัวนี้ก็แม่น
แม่น
เออแม่สาว
แม่ลูกกับแม่นแม่ตัวนี้กับแม่นครับผม
แม่สาวนี่ เม็ด30อยู่ดอกเนาะ
แยกลูกมันได้นี่
เอาได้ลูกแล้วบ่ โอ้ได้ลูกหนึ่งเนาะ แม่ลูกหนึ่งเด้อนี่เด้อแม่ลูกหนึ่งนี่หัวโล้นๆนี่เนาะสีแดงๆก็ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะแยกไปแล้ว
ลูกหนึ่ง อันนั้นลูกสอง ครับครับ
เท่าใดแล้วเนี่ยปอกนี่
ตัวนี้ว่า9,000
บ่ถึงหมื่น
บ่ถึงหมื่นครับ
9,000 บาท
ครับผม
ได้ลูกมาตัวหนึ่ง
ครับ
แยกไปแล้วแข้งขาดี
ครับผม ครับ
9,000 บาท
ครับ
นั่งต่อได้บ่เนี่ยปอก
ต่อได้ครับผมต่อได้หลายๆ
ยังต่อได้ ยังต่อได้อีก
อันนั้นว่า5,000
โอ้แม่ลูกนี่นะ
แม่ลูก
อันนี้9,000นะครับเด้อตัวนี้9,000อันนี้แม่ลูกลูกตัวผู้
15,000ครับ
15,000 บาท 15,000 บาทเด้อแม่ลูก
พันบาท
ลูกตัวที่แรกบ่หรือสอง
ลูกที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สองอันนี้นี่แม่เพิ่นนะครับนี่เด้อ สูงประมาณจักเมตรเศร้าเอาเมตร30เมตร25แม่ลูกลูกตัวที่สอง15,000 15,000ครับของพ่อใหญ่ปอก สีแดงๆนี่ครับลูกตัวผู้15,000
นั่นโคมหนึ่งนี่โคมหนึ่ง
อันนี้แม่นบ่ยายป้องนี่
แม่นครับ
แองกัสบ่หรือเซาเล่นี่
แบ่งกัดครับ
โอ้แบ่งกัดเนาะนี่
ครับ
ลูกเพิ่นตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้แบ่งกัด
โอ้แบ่งกัดลูกตัวผู้ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นล่ะยายป๊อก
ลูกโตที่ สอง
บ่มีเขา
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองอันนี้
ตัวที่สองแบ่งกัดแบ่งกัดสีแบ่งกัดเลยครับนี่เด้อ
แบ่งกัด
เมตร30พี่ดอกเนาะ
ครับผม
นี่ครับหางยาวๆเด้อแบ่งกัดครับ นี่ลูกเพิ่นครับเป็นตัวผู้เด้อครับนี่
ครับ
นี่ลูกตัวผู้แบ่งกัดเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูกแบ่งกัดนี่
ผมว่า21
โอ้21,000
ครับ
ลูกตัวผู้แบ่งกัดเลยครับสีแนวนี่เด้อ เอา21,000
ครับผม
เอาแม่กับลูกได้ครับ21,000นี่ แม่ลูก
16,500
อันนี้กับแม่ลูก
ครับ
ลูกเพิ่นเป็นแบ่งกัดบ่ลูกเพิ่น แม่เพิ่นเป็นชาโลเล่
แม่ซาโลเล่
เออเอานี่ครับโคมนี่เอาเดี๋ยวเด้อไปเบิ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวผมเบิ่งโคมนี่ก่อน ลูกตัวเมียได้เนาะ
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียนี่แม่เพิ่นออกซาโลเล่
ออกซาโลเล่
ลูกเพิ่นแบ่งกัด
แบ่งกัด
เป็นตัวเมียนี่สีนี่
เมีย
บ่แม่นตัวนี้ได้ครับตัวนี้ลูกตัวนี้ ตัวนี้คือลูกตัวนั้นตัวเมีย
ครับตัวเมีย
ผมเบิ่งแม่เพิ่นก็เด้อบ่านี่ นี่แม่เพิ่นเด้อลูกตัวที่ใดก่อนยายป้องนี่ ลูกตัวที่
ผมว่าตัวที่สองเพราะว่าตัวที่แรกมันอ้างเขา
เออตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองครับ
เอาแม่กับลูกเท่าใดแล้วครับ
ผมว่า16,500
16,500เนาะแม่กับลูกเด้อ
ห้าครับ
16,500บาท
ครับผม
ลูกตัวเมียได้ลูก
ลูกตัวเมียครับ
แบ่งกัดได้นั่น
ครับ
งามได้ลูกเพิ่นบ่ได้ขี้ไล่ครับ นี่ลูกเพิ่นเด้อเป็นลูกตัวเมีย
ลูกมันหก
เป็นลูกตัวเมียครับลูกตัวเมียนี่แม่เพิ่น เอา
อยากบ่เก่ง
ตัวใดบ่นี่อยู่ในบล็อก
ครบนี่ครับ
โคมนี่ก็แม่น โอ้
ลูกตัวเมียคือกัน
อันนี้ลูกตัวแม่คือกันเนาะ นี่ได้ลูกเพิ่นพี่ ลูกเพิ่นสีไหมทองออกเซาเล่บ่นี่ เอานี่แม่เอาลูกเพิ่นนี่ตัวเมียนะครับลูกเพิ่น อันนั้นแม่เพิ่นตัวที่เท่าไหร่เนี่ยปอกตัวนี้
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สองเนาะ
สามอยู่ในท้อง
โอ้สามนี่จักเดือนแล้วสามนี่
สามนี่ได้เดือนสองเดือน
อันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สอง
19,500ครับผม มืออ้น21,000ผมเพียง19,500ไอ้นี่
เออ
16,500
16,500 16,500
มันก็สิบ่หมื่น
16,500
10,500
<laughs>
สาม
กิตติศักดิ์ฟาร์มนี่เห็นงัวแบ่งกัดบ่ได้เด้ เห็นงัวแบ่งกัดบ่ได้เอา
บ่ทันได้เลย
เท่าไรก็เนี่ยป้องนี่เท่าไรก็
ตัวนี้16,000น่ะ
เอา
เอาเลย ให้เท่าไหร่ ว่าบอกบอยผมเท่าไหร่
นี่ปอกเบอร์โทรเข้าเดี๋ยว
093
093
058
058
71
71
91
91
ครับพ่อป๊อก
โทรมาทั้งหมดพ่อใหญ่ปอก
พูนทอง
โพนทอง
ครับผม
ร้อยเอ็ดนะครับดื้อ
ครับผมครับ
เชฟ
นี่แมนบนไทยที่ ครับ
ฮะ
จังหวัด
โอ้
ห้อง 5,000
งามงานนี่บ่
เปิด8,000
เนี่ยกามาบ่มื้อนี่
มา
ไปไสหรอ
นี่ของผม
โอ้ตัวนี้แม่สาวบ่ลูกหนึ่งลูก
แม่ ลูกหนึ่งม่าน
โอ้ได้ลูกหนึ่ง
ตัวม่านตัวที่สอง
วันที่สองนี่จักเดือนแล้ว
เขา3 เดือน
โอ้เข้า3 เดือนแล้วได้ลูกหนึ่งเนาะ
ครับ
เพิ่นยังสาวอยู่เด้เพิ่นยังเป็นสาวบ่น่าเชื่อได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ลูกสองค่าทอง
อ๋อยังเป็นสาวอยู่สูงเท่าไหร่ครับนี่
140คือเรา
140หางยาวๆได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเด้อ เอาสองจะไปแล้วสองจะไปแล้ว
ม่านอยู่ครับ รับประกันม่าน
นี่นะครับนี่แม่งามๆนี่ล่ะนี่ชุบ แข้งขาเพิ่นดีเหมือนเนาะ
ครับรับประกันให้ครับ
รับประกันให้เลย ราคาเท่าไหร่ครับ
18,000ครับเปิดไป 18,000ต่อรองได้
โอ้เปิดไว้ 18,000ต่อรองได้ เปิดไว้18,000ต่อรองได้เนาะ18,000ต่อรองได้ ตัวเดียวบ่ครับ
ครับ
ตัวเดียวเท่านี้นะ เบอร์โทรครับ
098
098
025
025
6601
6601 18,000โทรมาหาพ่อใหญ่ค้อน
ครับผม
บ้านคำพักหนาม
ครับ
ตำบลหนองแหน
ครับผม
อำเภอกุดชุม
ครับ
จังหวัดยโสธร <laughs> ขอบคุณหลายๆเลยครับ
ครับครับ
นี่ครับ18,000
ม่านรับประกันม่านครับ
รับประกันนี่แหวงอยู่ไส อยู่พุ่นบ่ อันมื้อนี้ห้องไผนี่แหวงมื้อนี้ เอาใหญ่ค้อนบ่แม่นบ่นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ของตากา
เข้าไปใส่
ไปละ
โอ้พญากาเนาะ จบคลิปที่2ไว้ซ้ำนี่ได้ครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ทายพี่น้องเบิ้งหมดตลาดนะครับทายทุกไส้ทุกแบบในเบิ้งนะครับพี่น้องก็เลือกเบิ้งเอาได้ครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ